เออโอ้ย ทางดีๆก็ได้นี่อุ้ยเงินเดือนก็ไม่จ่ายค่าเช่าก็ไม่จ่ายออกไปอะไรอ่ะบอกดีๆก็ได้โถ่เอ้ยเฮ้ยไปก็ได้ปิดตู้เลยเฮ้ยทนอะไรจากบ้านเฮ้ยตังค์ไม่มีจ่ายหมดตัวเลยเฮ้ยเราไปหาคนคุยเดี๋ยวจะได้มีแบบอะไรสักบาทสองบาทขอคุยคุยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยคุยอย่างนี้พลังชีวิตก่อนหิวข้าวเฮ้ยต้องมีสักบาทแล้วล่ะเฮ้ย มีสักหน่อยให้ไหมโอ้ว้าวเฮ้ยเรามันดวงดีเนี่ยได้เงินตั้งโลหนึ่งบาทสองบาทโอ้ขอบคุณครับผมไรอื่นเราเก็บก่อนเลยโอ้ยพลังชีวิตเฮ้ยเอาล่ะแล้วเราจะไปอยู่บ้านไหนดีเนี่ยตังค์ก็ไม่มีโถ่เฮ้ยบ้าจริง อะไรเนี่ยโอ้ นั่นบ้านเลยวะเนี่ยโคตรสวยเลยน่าจะแพงน่าดูแต่มันไม่รู้สึกไม่ค่อยสวยแต่มันน่าจะแพงน่าดูนะเฮ้ยว่าแต่เอ้ยน่าอะไรอ่ะโอ้บ้านเลยวะเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจ เฮ้ยประวัติเขาดีหน่อย เอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้สวัสดีสวัสดีโอ้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้นี่บ้านเนี่ยอ๋อนี่บ้านฉันเองวันนี้ว่าฉันจะไปต่างจังหวัดนะเลยจะให้หาคนมาดูแลบ้านนะโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยราคาหนึ่งบาทจริงเนี่ยโอ้ยจริงดิก็แบบบ้านก็แบบค่อนข้างจะรกหน่อย อันนี้คือค่อนข้างจะรกใช่ไหมหรือมันรกเลยก็มีก็ตอนนิดหน่อยอ่ะเออนะก็ฝากเฝ้าบ้านหน่อยแม่โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้หนึ่งบาทเอาจ่ายมาหนึ่งบาทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปข้างนอกนะ อันนี้คือขายให้ผมเลยให้ผมอยู่ชั่วคราวก็ชั่วคราวแล้วกันพี่ออกไปนานเลยอะพี่จะอยู่นี่ไปเมืองกรุงเนี่ยโอ้อยู่เดินอาจจะเดินทางสักสองสามเดือนสองสามเดือนให้ผมอยู่พี่เอาเอางั้นเลยเหรองั้นพี่ขอฝากฝั่งบ้านนี้ไว้นะเป็นถือเป็นมรดกนะมรดกเลยเหรอ โอเคโอเคอ่าเอาไว้ผลมาโอ้ยขอบคุณน้องมากเลยเอาล่ะพี่ก็มีตังค์ไปกรุงเทพละลาก่อนโอ้โห ไปไปอย่างไวเลยอะไรวะเนี่ยเอาล่ะโอเคทีนี้แล้วก็ได้บ้านนี้มาครอบครองแล้วเอาล่ะนี่เลย Home Sweet Sweet Home บ้านแสนรักเอาล่ะทีนี้จะตั้งโต๊ะที่บ้านนี่แหละจะบอกให้โอเค ทำไมต้องขนาดนี้โอเคเฮ้ยในบ้านนี้ก็ยังโอเคอยู่มีตรงมีเตียงให้แต่ กลิ่นยังเน่าเลยโอ้ยโอเคเอาล่ะในก่อนบ้างโอ้โหเนื้อเน่าเฮ้ยทิ้งหมดเลยไป เฮ้ยอืมสองตัวกระปกไป เฮ้ยเอาล่ะทีนี้โอ้มีของอยู่โอเคมามามา เอาล่ะเรามาทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านั่นแต่เออครับสติ๊กทำเลยโอเคเรามาทำสิ่งที่เรียกว่าน่าจะช่วยบ้านเราขึ้นนี่แน่ อันนี้วางไหม อันนี้ผมได้โอเคเอาล่ะบ้านนี้ก็สะอาดขึ้นเยอะเลยเอาไปทำเป็นตกไปด้วยเจ๋ง เออจะทำไงดีให้เงินหลุยนะ เอาไงดีอ่าโอเค อ๋อใช่ลงเหมืองมีขนมปังก้อนหนึ่งขนมปังไม่เน่าใช่ไหมอ่าโอเคมีดาบมีอะไรรอเรียกมา จะลงเหมืองดีกว่าไหมโอเคเตาเผาเอาไปด้วยดีกว่าเผื่อไปเผาอะไรต่างๆข้างล่างสวย โอเคการลงเหมืองพอเรียบร้อยแล้วอ๋อล่ะทีนี้ home home จะพี่มานะจ๊ะ <laughs> นี่เราโอเคเฮ้ยมีเหมืองด้วยโอ้โหตอนนี้ต้องไปต้องไปไกลนู่นเลยเนี่ยตอนนั้นก็มีเหมืองเหมือนกันแต่ ใกล้บ้านดีกว่ารักบ้านเรา Home sweet home โอเค ลงมาสิว้าวเอ้ยเจ้าของบ้านเก่าเป็นคนเหล็กด้วยเหรอ เอ้ยเจ๋งนี่นี่หว่าก็ขุดเลยดีรออะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหทำงูทำหัวตายอ่ะโอ้ย โอเคเหล็กนี่ก้อนหนึ่งพอไหมไอ้เจ็บอึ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 บโอเค มา นี่แหละเนี่ยขุดได้ปะอ้าวขุดไม่ได้ อืมเอาละเราทำเตาเผาของดีกว่าขุดเผาเลยจ้าอืม โอเคแล้วก็กล่องครับฮึบ โอเคเดี๋ยวขอขุดเป็นขวานก่อนอ่า โอเคได้มาแล้วเอาเป็นที่ขุดเหล็กอันนึงแล้วก็เป็นขวานนึงแล้วกันเผื่อจะไปขุดอะไรสักอย่างเป็นขวานเนาะโอเค มาเรียบร้อยนี้ก็เก็บเลยจ้ามาเดี๋ยวเวลาออกมาจากภายในสิ่งนี้เนี่ยเฮ้ยอย่างนั้นก็ปิดแล้วกันนะโอเคแรกนี้จะขุดได้ละโอ้อะไรอะ amethyst เหรอ amethyst ไม่อยากใช้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อขายได้เฮ้ยทุกอย่างนี้ไม่สนละเก็บทุกอย่างไม่รู้โอ้แร่ลูกโอ้ยอุ้ยเพชรปะเนี่ยไม่ใช่เพชร อะไรอะ แร่ไซ ไซไนท์เหรอ <laughs> แร่อะไรอย่างมันไม่ใช่เพชรนะ <laughs> โอเค let's go ลงเหมืองเลยลงเหมืองลงเหมืองลงเหมืองอะไรเนี่ยฮะ แร่อะไรอลูมิเนียมโอเคอันนี้ copper ขุดไปทุกอย่างมันมีคุณค่าหมดเกมหมดตรงนี้ไม่สนตรงนี้เราอยู่ส่วนช่วงที่ว่าไม่มีทางจริงๆ ถ่านนี่เอามาแล้วอืม โอ้ยนะนิดนึงก็พอไม่ต้องเยอะหรอกเออถ่านเอามาเต็มตัวเต็มบ้านแล้วมา ไปต่อ ไหนสิทางนี้พาเราไปไหนแน่อืมไว้เหล็ก เหล็กนี่ของดีใช้ต่อเอ้ยนี่แหละเจ๋ง เอาละอลูมิเนียมโห <laughs> ทุกอย่างเก็บผมไม่สนละทุกอย่างต้องไปเงินผมต้องได้เงินแล้วผมเอาไปซื้อบ้านอยู่แต่อืม บ้านนั้นน่าจะอัปเกรดพอมั้งเฮ้ยอะไรไม่รู้แร่สวยดีเก็บเก็บโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่สนตอนนี้ขาดสนมาก <laughs> ไม่สนแต่ตอนนี้ขาดสนงงปะไม่งงแหละ เออโอเคสิบสองอันก็โอเคอยู่ เฮ้ยมีทางมีอะไรโอ้ โอ้มีทางลงโอ้ เฮ้ยมีทางออกด้วยเนี่ยเจ๋ง ก็ทางกับบ้านเราก็ถือว่าไปไหนได้ไกลเนี่ยใช้ได้อยู่เฮ้ย วันนี้ลงได้ไกลเลยแต่อืม มันไม่ใช่เพชรใช่ไหมไม่ใช่เพชรหรอกใครบอกเป็นเพชรนี่ตบหัวปิ้นเลยมันไม่ใช่เพชรมันคืออะไรมันแร่ตินนะแร่ทินใครบอกเพชรนี่ตบหัวปิ้นเลยนะ เฮ้ยโอเค ไหนสิข้างล่างนี้มีอะไรอยู่ อืมขอลองส่องขอเทคนิคทำนานส่องฟึบเวียบว้าวเหมือนเมื่อกี้จะได้เขียวๆด้วย เอาละลงไงดี <laughs> อ่าใช้สูตรมัน ขุดดิ่งลงเนี่ยโอ้เออ โอ้ยขุดนานเลยโอ้ย โอเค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 มาแล้ว ฮึบ โอเคนี่ก็เอาเอามาลงหน่อยฮึบโอเค เฮ้ยอันนี้ไงแร่เขียวๆแร่อะไรอ่ะ ขุดได้ปะ ขุดไม่ได้โถเอ้ยนึกขุดได้ โอเคมา ฮึบอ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 ึบโอเคมา let's go นี่แร่อะไรอ่ะ แห แร่ลีนลีนโอ้ what the hell อะไรเนี่ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า เราจะสมบัติรวยแล้วล่ะขอเปิดเลยแล้วกันเออ ไม่มีนะ อะไรวะเนี่ยโห หลอกลวงอะไรเนี่ยโหสรุปว่าเจอของดีไม่เจอโอ้ยมันมันโอ้ยมัน miner โห โอเคเราจะเจอเราน่าจะเจอของสมบัติลับแล้วนะ ว่าแต่ขุดกลับเก็บแม่งเลยเราใช้ขวานปะ ขุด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  ออกเร็วเอ้ยอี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 ออกมาเออโอ้ยได้สักทีเฮ้ยว้าว มีแร่สายตรงนี้อยู่อ่าละ <laughs> ได้เวลาละเอาละขอขุดเลยกันนะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้โอ้ ไอ ไม่ได้โอ้โหนัวได้ไอ้ไอ้กล่องนี้ <laughs> เออในนั้นก็ได้กล่องมาแล้วกันว่า มันคงไม่มีเพชรอันนี้หรอมั้ง โอ้ยคงไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงข้างคาเจออะไรเอ้ย มีเพชรให้ผมไหม ไม่ใช่ ไม่เจอเพชรไม่เจออะไร อย่างน้อยใต้บ้านนี่ก็มีของดีเลยกันเหรอวะ อ๋อแต่ตอนนี้ไม่เจอเลยเฮ้ยเอ้ย ไม่ได้สักอย่างเลยโถเอ้ยได้ประมาณนี้ได้โอเคมั้งพออยู่ได้หลายวันเลยเนี่ยอย่างน้อยเจ้าแร่เนี่ยนั้นจะขายได้เนี่ยเอ้ยเจ๋งเลยแต่กล่องนี่มันไม่ใช้ได้ไหม อะไรโอ้เฮ้ยเราเราอยู่โอ้ไกลบ้านเลยเนี่ยโอเค เราไปดูดีกว่าบ้านนี้ ทำอยู่แล้วฐานะคุณจะดีไม่น้อยเนี่ยดูบ้านอื่นดิไม่ค่อยสวยอะไรแต่ดิดูโอ้โหเป็นเพชรเดี๋ยวนะอันใครเฮ้ยนี่มันมาสมชัยนะเฮ้ยสมชัยโอ้ยว่าไงโอ้ย ว่าไงสวัสดีอ๋อเสียง <laughs> เสียงยังนะน่ากลัวหน่อยนะได้สมชัยนะแล้วนายทำทำทำที่นี่โอ้ย ก็ก็มาดูอ่ะโอ้ยนะได้ข่าวว่านายโดนเตะจากบ้านแล้วเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะใครบอกมาก็ไอ้นูบอกมาโอ้ยไอ้นูเอ้ยโถ่ แล้วบ้านนี้ของใครอ่ะอ๋อฉันเองอ่ะอ๋อ พอดีบ้านเนี้ยตกแต่งด้วยเพชรอย่างดีอ๋อนะ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เพชรสายลุงเนี่ยหายากมากนะ ฮะสายลุงเหรอใช่ไม่รู้ไม่มีใครเจอบ้างเลยฮะเออเจอไม่หนึ่งแต่ขุดไม่ได้ไม่เพชรโถถ้านายเจอนั้นสามารถขายกับฉันได้อ๋อขายได้เหรอ เอาแล้วไอ้นี่ขายได้ป่ะอ๋อน่าอะไรอ่ะสายลุงด้วยอ่ะก็นี่เรียกว่ากล่องสายลุงนะอ๋องั้นเหรอขอดูได้ไหมอ่ะเอานี่เลยว้าว มันช่างสวยงามเหลือเกินอ๋อ ฉันจะได้มันเหลือเกินนะอ๋อแลกเลยหรือเปล่าอ่ะ แลกได้เหรอเอ้ยตัวนี้ขายได้ด้วยเหรอใช่อ๋อฉันจะไปเก็บเป็นคอชั่นนะอ๋อ คอชั่นเหรออ๋อโอเค งั้น บ้านจะได้บ่นะอ่าถ้าเอาบ้านเนี่ยให้ฉันอ่ะอ๋อตามสบายอ่ะฮะเอาได้เหรอเฮ้ยกล่องส่วนหนึ่งมันได้เหรอนายดูสิเพื่อนอ๋อเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยมันทำมันมีลวดลายที่สวยงามมากเลยอ๋อในบ้านเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะอ๋อ อืม <laughs> โอ้แต่บ้านนี้ก็มันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ถ้าเราเอาไปขุดแล้วไปขายนะอย่านะอ๋อไอ้นี่จะเพชรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ๋อโอ้ย พูดร้อยเปอร์เซ็นต์นี้อยากขุดไม่ได้เลยอย่านะอ๋อโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่ะก็ได้เอาล่ะทีนี้ บ้านนี้ตกของฉันแล้วเว้ยโฮ อัปเกรดจากบ้านนู้นมาเป็นบ้านนี้แตกต่างในท่านเนี่ยขอดูบ้านนั่นหน่อยนะอ๋อตาสบายอ๋อโอ้โหเฮ้ยแกก็มีกล่องเพชรนะฮะแต่กล่องเพชรไม่สวยอ๋อโอเคนี่เอง เออโอ้ยนาฬิกาแมวโอ้ยกล่องครับหลากสีโคตรสวยโอ้วันนี้เป็นตู้ ก็รูปโอ้ยมีโซฟานั่งด้วยนิ่มตูดโอ้โหเดินไปยินท้าเลยโอ้โหจะได้เนี่ยโอ้ยแต่ไปไปมาอืม ก็ไม่อยากได้แล้วอ๋อไม่อ๋อไม่ค่อยสวยอะไรเลยอ่า อยากได้เป็นเงินมากกว่าโอเคไหมถ้ามีเงินอ่ะอ๋ออ๋อได้สิอ๋อเยี่ยมเลยมาขอแบบเบิ่มๆแล้วไปสิอ๋อโอเคขอมาเร็วเงินโอ้โหเป็นปึกเลยทั้งหมดนี้มีเท่าไหร่เนี่ยประมาณหลายล้านอ๋อโอ้หลายล้านเลยเหรอเจ๋งโอ้โห เอาละบ้านนี้ <laughs> ลาก่อนฉันไม่สนใจนะฉันสนใจแค่อย่างเดียวคือไปซื้ออุปกรณ์เพชรเทพแล้วมาขุดเหมืองใต้บ้านดีกว่าใต้บ้านเนี่ยยังมีโอกาสได้เงินเยอะเยอะกว่าไอ้บ้านอีกนะเนี่ยอืมไม่แน่ไม่แน่ถ้าเราไปขุดเราก็อาจจะเจอแร่สลุงได้เออคิดอย่างนี้สิแหมยังไงเราก็ลากบ้าน <laughs> ยังไงเรารักบ้าน home sweet เนาะเนี่ย home sweet home แล้วสุดเลยอะล่ะป่วยเงินโอ้ยได้เงินแล้วเว้ยวู้